แพทเองเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งคนที่ลองอะไรมาเยอะมากๆค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าพอได้ลอง Well U Collagen แล้วประทับใจมากๆ และแพทเชื่อนะคะว่าถ้าใครได้ลอง Well U Collagen แล้วก็จะต้องประทับใจเหมือนแพทแน่ๆ แพทต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่มาเป็นพันธมิตรกับ Well U Collagen ค่ะ
แต้วเชื่อมั่นและพร้อมจะบอกต่อเคล็ดลับในการดูแลตัวเองด้วย Well U Collagen แต่อยากให้ทุกคนสวยและสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นพันธมิตรกับทาง Well U Collagen ค่ะ
สำหรับเจนนะคะ เจนได้ลองทานแล้วก็เชื่อมั่นใน Well U Collagen นะคะ เจนนี่ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองทานแล้วก็เชื่อมั่นใน Well U Collagen เหมือนเจนนี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นพันธมิตรกับ Well U Collagen นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ